สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสพฐคณิตศาสตร์ ปี 2566 รอบแรก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับเครดิตโจทย์จากคุณก้าววรวีในกลุ่มคณิตศาสตร์มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อที่ 9 เนาะ โจทย์ให้กนกเนี่ยนับจำนวนที่ไม่ใช่ตัวประกอบของ 720 นะครับ สามารถนับได้หลายจำนวนเลย ถามว่าถ้านำมาเรียงจากน้อยไปมากเนี่ยจงหาจำนวนที่ 10 ที่กนกนับได้นะครับ ก็ข้อนี้อาจจะใช้วิธี สังเกตเรื่องการแยกตัวประกอบ แล้วก็ไล่ตรงๆอาจจะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะ แยกตัวประกอบ 720 ออกมาก่อนนะครับ ว่าเป็นอะไรได้บ้างเนาะ 720 เนี่ยก็จะมีตัวส่วนประกอบเนี่ย ค่อยๆแยกออกมาก่อนเนาะ ก็จะกลายเป็น 16คูณ45 นะครับ ได้ แยกต่ออีกนิดนึงก็จะกลายเป็น2กำลัง4ครับ คูณ3กำลัง2คูณ5นะครับ จากนั้นผมก็จะค่อยๆแยกตัวประกอบออกมานะครับ พอแยกออกมาได้แล้วปุ๊บ คราวนี้ก็จะมาเรียงลำดับดูว่าตัวไหนที่ไม่ใช่ตัวประกอบนะครับ ค่อยๆเรียงเลย จะเห็นว่า 1 2 3 4 5 ทั้งหมด เซตแรกเนี่ย ก็เป็นตัวประกอบแน่ๆเนาะ ต่อไป 6 ก็เป็น2คูณ3เนาะนะครับ 7 ไม่ใช่แน่ๆ ดังนั้นผมก็จะเขียนเรียงเลยนะครับ 7 ไม่ใช่แน่ๆ 8 ยังใช่อยู่เนาะ เพราะว่ายังอยู่ในนี้นะครับ 9 ยังอยู่ในนี้เหมือนกัน ไม่ได้เหมือนกันนะครับ 10 ก็มาจากนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ดังนั้นต่อมาก็คือจะเป็น 11 นะครับ 12 ได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันครับ มันเกิดจาก2กำลัง2คูณ3นะครับ 13 ได้ไหมได้ครับ เป็นจำนวนเฉพาะ 14 ได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่เป็นตัวประกอบเหมือนกัน เพราะว่ามีตรงนี้มี 7 เป็นตัวประกอบเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีครับ ต่อมา14 15 ได้ไหม15 ไม่ได้ครับ เพราะว่าเกิดจาก3คูณ5 16 ได้ไหม16 ไม่ได้ เพราะว่ามันคือ2กำลัง4พอดีครับ 17 ได้ไหม17 ก็ได้ครับ ต่อมา 18 ได้ไหม18 ไม่ได้ เพราะว่าเกิดจาก3กำลัง2คูณ2นะครับ ก็คือมีตัวประกอบในนี้อยู่แล้วนะครับ 19 ไม่ใช่แน่ๆ20 20 ก็เป็นตัวประกอบนะครับ ก็ใช้ไม่ได้ 21 22 23 ตอนนี้เรามี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวสุดท้ายแล้วครับ 24 ได้ไหม24 ก็เกิดจาก2กำลัง3คูณกับ3นะครับ ก็ไม่ได้เหมือนกัน สุดท้ายเราก็จะเป็น 25 นะครับ โอเค ก็จะได้ละเป็นตัวที่ 1 เป็นอันนี้เนาะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 7 8 9 10 ดังนั้นตัวจำนวนที่ 10 ที่กำหนดรับได้เนี่ย ที่ไม่ใช่ตัวประกอบของ 720 ก็คือจะเป็น 25 นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ข้อนี้อาจจะค่อยๆไล่ตรงๆอาจจะค่อนข้างง่ายกว่าเนาะนะครับ